สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เกมที่สเปอร์ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ได้ผลเสมอกลับมาก็ถือว่าแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยแมนยูบุกนะครับแล้วก็บี้เราหนักเหลือเกินแล้วก็ทำประตูนำเรา2ครั้ง2คราด้วยกันนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นได้ดีกว่าครองเกมแล้วก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสบุกได้มากกว่านะครับแต่ว่าเพียงแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองที่ยังขาดขาดเกินไปนะครับก็เลยลงเอยด้วยการแบ่งแต้มกัน 2-2 เกมนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกว่า ทีมเราโชคร้ายอีกแล้วนะครับแม้ว่าอะไรอะไรจะพร้อม นะฮะนักเตะกลับมากันหลายๆคนหลายหน้าหลายตานะฮะแต่ว่าคนหนึ่งที่ขาดไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจของเกมรุกของเราอีกคนหนึ่งเหมือนกันคือคูลูเซฟสกี้ครับ เนี่ยตรงนี้คือ ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าถ้ากองกลางเรานะถ้ามีเบนทันกูฮอยเบียร์สกิปลงพร้อมกันเนี่ยผมว่ามันจะลำบากมันจะหนัก คนใดคนหนึ่งแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับที่เบนทันกูจะต้อง คอยเก็บกวาดให้ทุกอย่างนะครับผู้เล่นแมนยูคงจะงงว่าอ้าวสเปอร์นี้มันมีเบนทันกูกี่คนเนี่ยนะครับเพราะว่าจะไปไหนก็เจอตลอดนะครับไม่ว่าจะขึ้นไปบัญชาเกมรุกนะฮะหรือว่าจะต้องไปอยู่หน้าแผงรับนะครับก็เป็นหน้าที่ของเบนทันกู เก็บเรียบทั้งหมดนะฮะเป็นเดอะแบกของแผงมิดฟิลด์ในวันนี้เลยนะฮะถามว่าฮอยเบียร์กับสกิปมีบทบาทไหมมีครับแต่น้อยมากๆจริงๆนะฮะก็ช่วยได้บ้างบางจังหวะแต่บางจังหวะก็เสียบ่อยนะครับฮอยเบียร์เนี่ยก็จ่ายเสียบ่อยนะฮะส่วนโอลิเวอร์สกิปนะครับผมว่า นานๆครั้งเราจะเห็นบอลสวยๆจากเขาอยู่บ้างนะครับลูกจ่ายบอลไกลให้กับทีโมไวเนอร์ มีโอกาสกระชากเข้าไปยิงเองในช่วง ท้ายครึ่งแรกนะครับแล้วก็ การตัดบอลได้บ้างเนี่ยนะครับก็ บางจังหวะก็โอเคแต่บางจังหวะก็ อาจจะ ช่วยทีมได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเบนทันกูก็เลยกลายเป็น ตัวเด่นๆเลยนะครับแล้วก็เหนื่อยลิ้นห้อยมากที่สุดในแผงมิดฟิลด์ในขณะที่กองหน้าเองนะครับคนที่เหนื่อยลิ้นห้อยมากที่สุดผมว่าก็น่าจะเป็นริชาร์ลิสันที่ทั้งเหนื่อยใจด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มี โอกาสงามๆเลยนะนอกจากลูกเตะมุมเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องคอยมาตัดบอลในแดนกลางด้วยนะครับคอยไล่บอลนะฮะเป็นหน้าเป้าก็จริงแต่ว่า ก็ต้องลงมาไล่บอลกันทั้งแผงนะครับพวกปีกก็ไล่กองหน้าก็ต้องลงมาไล่แล้วการพลิกจ่ายบอลเขาเนี่ยก็ ทำได้ดีทำให้แบบเริ่มใกล้เคียงแฮร์รี่เคนเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับก็หวังว่าเขาจะทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับวันนี้มีประตูด้วยก็ถือว่าเป็นรางวัลแห่งการทุ่มเทของเขาก็แล้วกันสำหรับในเกมนี้นะครับ พูดถึงกองหน้าแล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงตัวใหม่ด้วยติโมไวเนอร์นะครับวันนี้ลงมาแต่ก็ยัง ก็ใช้คำพูดที่ ต้องบอกว่าไม่กล้านั่นแหละนะครับคือ เล่นแบบ play safe ไว้ก่อนเสียบอลให้ยากที่สุดไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีเพื่อนเติมก็ให้เพื่อนแบบง่ายๆนะฮะแล้วจังหวะที่จะฝ่าไปเองหรือควรที่จะ ทะลุเข้าไปเองหน่อยเนี่ยนะครับก็มีให้เห็นน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะจ่ายคืนเข้ามาที่ตรงกลางแต่ ครึ่งหลังเหมือนจะโดนกำชับมานะครับก็เลยได้แอสซิสต์ให้กับทางด้านเบนทันกูนะครับที่แวร์เนอร์เนี่ยจี้เข้ามาทางริมเส้นทางด้านซ้ายนะครับแล้วดึงจังหวะรอให้เบนทันกูสอดขึ้นมานะฮะก่อนที่จะ ลากเข้าไปยิงด้วยซ้ายนะครับเต็มข้อนะฮะผ่านมือโอนาน่าเข้าไปนะครับนี่คือประตูที่ล้ำค่านะครับก็ติโมแวร์เนอร์มีส่วนร่วมด้วยนะฮะถือว่าก็คงจะทำให้เขามั่นใจในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าลูกยิงของเขานะครับจะยังไม่ตรงกรอบในเกมนี้ก็ตามนะครับลูกแรกก็เปิดมายิงโด่งไปนู่นเลยนะฮะขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยนะครับแล้วลูกที่2เนี่ยก็มีโอกาสจากลูกจ่ายของสกิปนั่นแหละนะครับที่ลากเข้าไปยิงด้วยซ้ายแต่ว่าหลุดออกนอกกรอบไปนะครับหลุดเสา2ไปแบบไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่นะครับลูกยิง ยังสามารถเปิดช่องให้คนเข้ามาแซะได้อะว่าเนี่ยก็ฟอร์มแท้จริงของแวร์เนอร์ก็ยิงประมาณนี้นะครับ อ่ะแต่ว่ารอดูไปนะครับกำลังจับจังหวะกันอยู่นะฮะซึ่งก็ทำได้ดีนะครับในเกมเปิดตัวถือว่า มี พลังงานแล้วก็ไล่บอลขยันไม่มีหมดนะครับ รวมถึงว่าการอ่านเกมการจ่าย บอลให้เพื่อน ในตำแหน่งที่ว่างเหมือนจะดูแปะไปงั้นๆนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเขาก็แบบ หาคนที่แบบอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะแล้วค่อยจ่ายนะครับก็ติโมไวเนอร์เราหวังว่าจะพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วบวกกับคนที่ จะมี การทำเกมจากแดนกลางให้กับเขาด้วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูลูเซฟกี้หรือแมดิสันใครจะกลับมาก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับติโมไวเนอร์ด้วยเหมือนกันนะครับมันต้องรออาศัยคนที่จ่ายให้งามๆด้วยนะครับ แล้วก็เบรนแนนจอห์นสันทางด้านขวาเนี่ยผมว่าวันนี้นี่ ทีเด็ดไม่มีเลยนะครับได้บอลเยอะมีโอกาส จ่ายจากริมเส้นทางด้านขวาเข้ามาเยอะนะครับทั้งบอลเรียดบอลโด่งแต่ว่ายังไม่แม่นเลยกับเพื่อนนะครับคือต้องปรับจังหวะอีกแล้วนะครับเบรนแนนจอห์นสันนี่จะเป็นประเภทว่า3 วันดี4 วันไข้นะฮะ วันไหนที่จ่ายได้แม่นก็ริชาร์ลิสันก็ได้ประโยชน์ไปนะครับแต่ว่าวันไหนที่ หลุดฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับยิงก็ไม่แม่นจ่ายก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เปรียบนะครับ คือต้องบอกว่า ได้บอลเยอะมีบทบาทเยอะแต่ผลลัพธ์นี่มันเงียบไปหน่อยนะครับก็ต้องพูดอย่างนั้นส่วนประตูที่เสียนะครับก็ต้องมองว่า โดนโต้กลับเร็วนะครับลูกแรกเนี่ยก็ถือว่าเรากำลังดันขึ้นสูงเลยนะแล้วพอเสียบอลเนี่ยก็โดน นะครับการใช้บอลเร็วของแมนยูวันนี้เนี่ยพยายามที่จะเขาเล่นน้อยจังหวะมากที่สุดนะครับสำหรับเกมรุกของแมนยูนะครับแล้วก็บังเอิญว่าถึงแม้ว่ากองหลังของเราจะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันครบนี่คือชุดตัวจริงเลยนะฮะ4คนแต่ โรเมโรกับฟานเดอร์เฟนวันนี้กลับลงมาแล้วมันเหมือนกับว่า ความเร็วเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็จังหวะที่เข้าบล็อกเข้าแย่งนะฮะที่เคยเป็นจุดเด่นว่าแหมมันทันเวลาตลอดเนี่ยแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกับ ยังบังเหลี่ยมได้ไม่ค่อยดีนะครับปิดมุมได้ ยังไม่ดีพอนะครับก็เลยโดนยิงส่วนใหญ่ก็จะมุมไม่ได้กว้างนะครับลูกที่แมนยูได้ประตูไปเนี่ยนะฮะก็ต้อง รับกันไปนะครับทั้งกองหลังทั้งผู้รักษาประตูนะครับลูกที่2นี่ก็โดนชิ่งเร็วนะครับทำชิ่ง 1-2 เงินเข้ามานะฮะนี่ถ้าเจอบอลเร็วแบบนี้สเปอร์มีปัญหาเหมือนกันนะครับก็คงจะเป็นเพราะว่าการร้างสนามไปนานของทั้งสองคนนี้นะฮะที่ทำให้ องศาในการ บังบอลบล็อกบอลอะไรต่างๆมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับเดี๋ยวรอเวลาจูนกันให้เข้าที่หน่อยก็แล้วกันนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะดากูซินก็ได้ลงนะครับแต่ว่าเวลาก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะก็คงจะได้เห็นอะไรดีๆมากกว่านี้นะครับ ตัวสำรองเมื่อคืนนี้ก็มีแต่ ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นดาวรุ่งอายุน้อยกันทั้งนั้นเลยนะครับ คนที่จะลงมาเปลี่ยนเกมทำให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็เลยลำบากไปนิดนึงทั้งที่ ผมว่าเราได้ถือไพ่ได้เปรียบแล้วนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ย บุกได้เยอะเหลือแค่จังหวะ จ่ายแล้วก็ยิงจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันไม่มี option ที่จะมาเสริมตรงนี้เสียดายจริงๆนะครับไม่งั้นก็คงจะ น่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้แต่การได้1แต้มก็ดีมากๆแล้วนะครับกับสภาพทีมแบบนี้นะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองมาคุยกันหน่อยนะครับ นะฮะเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ที่เราบุกไปคว้า1แต้มจากโอลด์แทฟฟอร์ดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องนี้ Offside ครับคอนเทนต์เรื่องเล่าในเล้าไก่เรื่องราวเกี่ยวกับสเปอร์จะพูดคุยกันที่นี่สวัสดีครับ